พี่คะ ตกลงมีสตรอเบอรี่ชีสเค้กไหมคะ
ถามถามถามอยู่นั่นแหละ ร้านเบเกอรี่มันจะไม่ให้มีได้ยังไงล่ะ วุ่นวายจริงๆเลย อย่าสร้างปัญหาให้ฉันอีกล่ะ ดูจากสภาพแล้ว คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
Lovely Kids Thailand
นี่เฟิร์น
มีอะไรหรือเปล่าคะผู้จัดการ
มาทำงานวันแรกสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะ
ค่ะ
ร้านเราอะนะมีมาตรฐานที่ดีแล้วก็สะอาด ลูกค้าถึงได้มาติดร้านเรา เฟิร์นต้องบริการดีๆนะ เพราะลูกค้าแถวเนี้ยเป็นเจ้าประจำทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ลูกๆหลานๆของคนมีฐานะละแวกนี้ก็ชอบมาร้านนี้เหมือนกัน อย่าทำตัวเสียมารยาทล่ะ แต่ถึงจะไม่มีฐานะ เธอก็ต้องบริการให้เท่าเทียมกันนะ เพราะเขาก็เป็นลูกค้าของเราเหมือนกัน
ค่ะ คุณออม
งั้นฉันฝากด้วยนะ เดี๋ยวฉันออกไปทำธุระข้างนอกก่อน
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน Lovely Family ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นน้ำเปล่าก่อนแล้วกันครับ แล้วก็ขอเมนูด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้าเมนู น้ำได้แล้วค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขอเลือกเมนูสักครู่นะครับ
ได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
พี่คะ มีสตรอเบอรี่ชีสเค้กไหมคะ
งั้นคุณไปบริการสองคนนั้นก่อนก็ได้ครับ
เออค่ะ
นี่คุณ คุณใช่เจ้าของร้านนี้เปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าของร้านอยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ พอดีเจ้าของร้านออกไปทำธุระค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมมาใหม่แล้วกัน รอให้ไม่มีคนก่อน
เออขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
อืม ไม่เป็นไรครับ
พี่คะ ตกลงมีสตรอเบอรี่ชีสเค้กไหมคะ
ถามถามถามอยู่นั่นแหละร้านเบเกอรี่มันจะไม่ให้มีได้ยังไงล่ะเธอเห็นไหมเธอทำให้ลูกค้าฉันเสียอารมณ์แล้วก็เดินออกจากร้านไปแล้วเนี่ย
เออหนูขอโทษค่ะ
ตกลงจะเอาสตรอเบอรี่ชีสเค้กอย่างเดียวใช่ไหม
หนูขอเมนูหน่อยได้ไหมคะ
ร้านเบเกอรี่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้จักเลยไง อ่ะนี่เมนู
ขอบคุณค่ะ อืม ดาว มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันกินอะไรดีอ่ะ ช่วยฉันคิดหน่อยสิ
ได้ไหนเอามาดูบ้างสิ อันนี้ก็น่าสนใจนะ
แต่อันนี้ก็น่ากินนะ
อืม
เราตัดสินใจไม่ได้อ่ะ
นี่เร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นก็มาเดี๋ยวก็ไม่มีที่นั่งกันพอดี
เออ ขอโทษค่ะ งั้นหนูเอาเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ
ส่วนหนูเอาเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ
รู้แล้วนะย้ำอยู่นั่นแหละ แล้วจะรับเครื่องดื่มไหม
ขอเป็นน้ำเปล่าแล้วกันค่ะ
อืมรอแป๊บนึง แต่งตัวก็บ้านนอกสกปรกก็สกปรกไม่ต้องมาเปลืองของร้านฉันหรอกกินของเก่าลูกค้าไปละกัน
พี่คะนี่มันไม่ใช่สตรอเบอรี่ชีสเค้กนี่คะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กหมดก็เลยเอาวันนี้มาให้แทนจะกินไหมถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ค่ะเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
พี่คะ หนูสองคนขอย้ายไปนั่งโต๊ะนู้นได้ไหมคะ
หืมทำไมเรื่องมากอย่างนี้เนี่ย มากันแค่สองคนนั่งโต๊ะเล็กก็พอแล้วอย่าเรื่องมากได้ไหม
ขอโทษค่ะ นั่งโต๊ะนี้ก็ได้ค่ะ มามากินกันดีกว่าดาว
เอ๊ะ พี่คะแก้มมันเลอะอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
อะไรอีกอะไหน มันก็แค่ผงกาแฟเช็ดออกก็หายแล้ว
เออขอโทษค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ วุ่นวายจริงๆเลยมีอะไรอีกไหม
เออ พี่คะ หนูขอเปลี่ยนช้อนหน่อยได้ไหมคะ
นี่พวกเธอจะสร้างปัญหาไปถึงไหนจะมาแกล้งฉันเหรอ
เออ เปล่านะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เอามานี่ รอแป๊บนึง
นี่ดาว ทำไมพนักงานคนนี้นิสัยไม่ดีเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
คราวหน้าฉันไม่มาร้านนี้แล้วนะ
อ่ะได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
อย่าสร้างปัญหาให้ฉันอีกล่ะ ดูจากสภาพแล้ว คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก แค่นี้ก็หนีไม่ได้ละ
เอ๊ะ ทำไมประตูหน้าร้านล็อกเนี่ย เฟิร์น ล็อกประตูหน้าร้านทำไม
คุณออม
เธอล็อกประตูหน้าร้านทำไม เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เออพอดีมีเด็กเหลือขอมาทานขนมในร้านนะคะ ดูจากการแต่งตัวแล้วเฟิร์นว่าคงไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารร้านเราหรอกค่ะ เฟิร์นก็เลยตัดสินใจล็อกประตูไม่ให้เด็กพวกนี้ออกไปนะคะ
ฮะ มีคนแบบนั้นด้วยเหรอ นี่มันหลานเจ้าของตลาด กับหลานเจ้าของหมู่บ้านนี่ อ้าว พี่ออม สวัสดีค่ะ
ฮะ หลานเจ้าของหมู่บ้านกับหลานเจ้าของตลาด
ก็ใช่นะสิ
แล้วทำไมเขาแต่งตัวแบบนั้นล่ะคะ
แล้วเธอจะให้เขาแต่งตัวยังไงล่ะ ต้องเลิศหรูขนาดไหน บ้านเขาอยู่แถวเนี้ย เดินมาสองสามก้าวก็ถึงร้านเราแล้ว
เออขอโทษค่ะ
พี่ออมคะ นี่พนักงานใหม่เหรอคะ
ใช่จ้ะ เพิ่งทำงานวันนี้วันแรก
พี่เขาบริการแย่มากเลยค่ะ
เร็วสิ เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นก็มา เดี๋ยวก็ไม่มีที่นั่งกันพอดี มากันแค่สองคน นั่งโต๊ะเล็กก็พอแล้ว อย่าเรื่องมากได้ไหม นี่พวกเธอจะสร้างปัญหาไปถึงไหน จะมาแกล้งฉันเหรอ
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้ปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ใช่ตัดสินคนจากภายนอกแบบนี้
เฟิร์นขอโทษจริงๆค่ะ คุณออมคราวหลังเฟิร์นจะดูให้ดีนะคะ
เอ่อ
ขอโทษจริง
ขอโทษนะครับ เจ้าของร้านมาหรือยังครับ
เออมาแล้วค่ะ นี่ค่ะผู้จัดการ จะมา complain อะไรฉันดีกว่า วันอะไรของฉันเนี่ย
คุณลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อ คือ คือว่า ผมจะมาขอสมัครงานนะครับ
ฮะ สมัครงาน แต่งตัวดีขนาดนี้เนี่ยนะ สมัครงาน
ใช่ครับ ยังมีตำแหน่งว่างอยู่ไหมครับ
อ๋อ ฉันอยากได้พนักงานใหม่อยู่พอดีเลยค่ะ
ฮะ คุณออมจะรับพนักงานเพิ่ม มีหนูคนเดียวก็เอาอยู่แล้วนี่คะ
เอาไม่อยู่หรอก เพราะเธออ่ะจะไม่ได้อยู่ร้านนี้
คุณคุณออมหมายความว่ายังไงเหรอคะ
อ๋อนี่ยังคิดไม่ได้อีกเหรอ ก็หมายความว่าฉันไล่เธอออกไง
คุณออมอย่าไล่หนูออกเลยนะคะ หนูขอโทษค่ะ แล้วหนูจะไปทำงานที่ไหนล่ะคะคุณออม
นั่นมันก็เรื่องของเธอ เออคุณชื่ออะไรเหรอคะ
เอ่อทาวินครับ
พรุ่งนี้สะดวกมาเริ่มงานได้เลยไหมคะ
อ๋อ ได้ครับได้ ขอบคุณมากเลยครับ
มาค่ะคุณทาวินไปเรียนรู้งานกันเลยค่ะ
อ่า ได้เลยครับ
โอ้ยไม่น่าเลยวันซวยอะไรของฉันเนี่ยเราจะจะไปหางานมาจากที่ไหนอีก ทำยังไงดี
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
Lovely Kids Thailand